ประกันชีวิต เท่าไหร่ ถึงพอล่ะครับ คนทั่วไปมักเข้าใจว่าการประกันชีวิตเป็นการประกันความมั่นคงของชีวิต คือหากสิ้นลมหายใจก็จะได้รับสินไหมทดแทน แต่ในทางวิชาการนะครับ การประกันชีวิตเป็นการประกันคุณค่าทางเศรษฐกิจของบุคคล โดยดูที่ความสามารถในการสร้างรายได้ว่า ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ต่อไป จะสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวหรือองค์กรได้อีกเท่าไหร่ แล้วจึงนำมูลค่าตรงนั้นเนี่ยมากำหนดเป็นวงเงินคุ้มครอง อย่างไรก็ตามนะครับนั่นคือเป็นการมองในแง่อุดมคติ ยังมีการมองในแง่มุมอื่น เช่นว่า ถ้าเขาจากไปทำยังไงครอบครัวของเขาเนี่ยเดือดร้อนน้อยที่สุด โดยนำทุนประกันชีวิตที่ได้ไปชดเชย หรือรองรับภาระที่เกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและในอนาคต แล้วประกันชีวิตเท่าไหร่ถึงจะพอล่ะครับ ทำประกันเท่าไหร่ถึงจะพอ ปัจจุบันนี้นะครับ แนวคิดในการคำนวณทุนประกันที่เหมาะสมอยู่2แนวทางก็คือ ตามศักยภาพของบุคคล หรือตามภาระที่บุคคลพึงรับผิดชอบ โดยรายละเอียดในแนวคิดนี้เนี่ยนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือหมายความว่าคำนวณตามศักยภาพ ถึงแม้มูลค่าที่แท้จริงของบุคคลก็คือ จำนวนรายได้ทั้งหมดที่คาดว่า จะทำขึ้นได้ในช่วงเวลาชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย จนถึง จะเกษียณอายุ จากชีวิตที่เหลืออยู่ไปถึงเกษียณอายุ แต่วงเงินที่คำนวณได้เนี่ยมักจะสูงเกินกว่าที่เราจะจ่ายเพื่อทำประกันได้ โดยเฉพาะคนที่เริ่มต้นทำงานใหม่ๆ ดังนั้นเพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นจริงนะครับ จึงมีการกำหนดว่าบุคคลควรมีวงเงินประกันเท่ากับ 5 เท่าของรายได้ เช่น ยกตัวอย่างนะครับ นายกมีเงินเดือนเดือนละ 50,000 บาท และได้รับโบนัสสิ้นปีอีก 2 เดือน รวมทั้งปีมีรายได้เท่ากับ 700,000 บาท ดังนั้นทุนประกันที่เหมาะสมก็จะเท่ากับ 700,000 คูณด้วย 5 เท่า ก็คือเท่าไหร่ครับ 3.5 ล้านบาททุนประกันนะครับ สำหรับเหตุผลที่กำหนดให้วงเงินประกันใน 5 เท่าของรายได้ต่อปีนั้น ก็เพราะว่าเวลา 5 ปีเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พอสมควรที่คนในครอบครัวจะได้สัมผัส จะได้ปรับตัวนะครับ แม่บ้านที่หยุดทำงานมานานเนี่ยหากต้องออกมาทำงานใหม่ ก็พอมีเวลาหางานและฝึกทักษะการทำงานอีกครั้งนะครับ หรือขยับขยายหาธุรกิจมาทำเพื่อทำหน้าที่หารายได้ทดแทนสามีต่อไป บางที่เนี่ยนะครับหรือบางตำราก็บอกไว้ว่า ควรให้เวลาครอบครัวเนี่ย ปรับตัวถึง7ปีนะครับ แต่รายได้ที่นำมาคำนวณนั้นควรจะคิดเพียง 70% ของรายได้ต่อปี เพราะในช่วงที่ผู้เอาประกันยังมีชีวิตอยู่นั้นเนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งต้องนำไปจ่ายภาษีและค่าใช้จ่ายส่วนตัว เหลือเงินรายได้ให้กับครอบครัวเพียง 70% นะครับดังนั้นเมื่อเขาไม่อยู่เมื่อหัวหน้าครอบครัวไม่อยู่เนี่ยนะก็ให้ใช้ตัวเลข 70% ของรายได้ในการนำมาคำนวณนะครับแต่เมื่อคำนวณออกมาแล้วก็เป็นวงเงินประกันก็จะได้ 70% คูณ 7 ปีก็เท่ากับ 490% นะครับของรายได้ต่อปีซึ่งก็จะใกล้เคียงกับ 5 เท่าของรายได้ต่อปีนั่นเองนะครับ ในการคำนวณต่อมานะครับในประเด็นที่ 2 คือคำนวณตามภาระค่าใช้จ่ายนะครับ วิธีนี้ดูตามความจำเป็นของครอบครัวว่าสูญเสียเราไปเนี่ยถ้าสมมติสูญเสียเราไปเนี่ยครอบครัวยังคงแบกภาระค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เพราะถ้าเป็นไปได้เราคงอยากรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเหล่านี้ไว้เองถูกต้องไหมครับ ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ได้แก่อะไรบ้างครับค่าใช้จ่ายรายเดือนของครอบครัวหนี้สินที่คงค้างอยู่ ค่าเล่าเรียนของลูกๆค่าเลี้ยงดูพ่อแม่รวมถึงค่าใช้จ่ายครั้งสุดท้ายซึ่งได้แก่ฌาปนกิจนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ พวกเราแต่ละคนเนี่ยย่อมมีการเตรียมตัวหรือมีสมบัติบางส่วนที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินเพื่อไปรับภาระสิ่งเหล่านี้บ้างนะครับดังนั้นวงเงินประกันที่ต้องการจะทำก็เท่ากับ จำนวนเงินที่ยังขาดหลังจากการนำทรัพย์สินที่มีอยู่ไปหักค่าใช้จ่ายแล้ว เท่ากับทุนประกันเท่ากับภาระหักสินทรัพย์ที่เรามีอยู่นะครับได้แก่ค่าใช้จ่ายของครอบครัวคูณด้วยจำนวนปีที่เราอยากให้เขาอยู่ได้เสมือนว่าเรายังมีชีวิตอยู่นะครับ หนี้สินที่ยังคงค้างทั้งหมดไม่ว่าค่าจำนองบ้าน หนี้รถยนต์หรือหนี้บัตรเครดิต ค่าเลี้ยงดูพ่อแม่ ตามจำนวนปีที่คาดว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ ค่าเล่าเรียนของลูกทุกคนจนกว่าจะเรียนจบ ค่าใช้จ่ายในวาระสุดท้ายของเราได้แก่งานฌาปนกิจเป็นต้น ขณะที่ทรัพย์สินบางที่บางท่านอาจจะมีเตรียมไว้อย่างเช่น ทุนประกันที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เท่าไหร่ สินทรัพย์นะครับสภาพคล่องที่สามารถแปลงเป็นเงินสดได้หลังที่เราเสียชีวิต กองทุนต่างๆหรือเงินสด ทดแทนที่บริษัทของเราจ่ายให้เมื่อเราเสียชีวิต หากสรุปเป็นสมการใหม่ก็จะได้ดังนี้นะครับก็คือว่าวงเงินประกันชีวิตที่ต้องทำเพิ่มเราขาดทุนประกันอยู่เท่าไหร่นะ เท่ากับรายจ่ายของครอบครัวบวกหนี้สินบวกทุนการศึกษาของลูกนะลูกมีกี่คน ค่าทำศพ ลบด้วยวงเงินประกันชีวิตที่มีอยู่ในปัจจุบัน ลบด้วยสินทรัพย์สภาพคล่องสูงและก็ลบด้วยเงินกองทุนจากบริษัทของนายจ้าง ในกรณีที่เรามีทุนประกันหรือสินทรัพย์รวมกันแล้วมากกว่าภาระที่เกิดขึ้นก็ไม่จำเป็นต้องทำประกันเพิ่มนะครับ เว้นแต่ว่าเรายังต้องการให้ทายาทของเรามีทุนรอนเหลือเฟือเพื่อเขาจะได้อยู่อย่างสุขสบาย และสามารถส่งต่อความมั่งคั่งไปยังรุ่นต่อๆไปได้นะครับนี่ก็คือเหตุผลนะครับว่า ทำประกันเท่าไหร่ล่ะครับถึงจะพอ เรามีทุนประกันเท่าไหร่ถึงจะพอก็สรุปง่ายๆนะครับว่าถ้าเรามีภาระเท่าไหร่แล้วตอนนี้เรามีทุนประกันอยู่เท่าไหร่และเราสมควรทำเพิ่มเท่าไหร่นะครับหลายคนบางทีอาจจะมีกำลังนะครับที่ต้องการสร้างมรดกให้ลูกไว้บางที30 ล้าน 20 ล้าน 50 ล้านหรือแม้บางคนทำเป็นร้อยล้านเพราะไม่ต้อง เอาเงินร้อยล้านมาจ่ายนะครับในการทำประกันนะเราเพียงแต่เอาดอกเบี้ยของส่วนหนึ่งของเงินของเราหรือเงินบางส่วนมาสร้างเงินเพิ่มนะ
เช่น
สมมติว่าเบี้ยปีละถ้าคนอายุสัก30กว่าเบี้ยปีละล้านกว่า ก็ได้ทุนเป็นร่วมๆร้อยล้านเหมือนกันนะครับ นะเพราะนั้นเนี่ยก็มาคำนวณดูว่าเราจะสร้างทรัพย์สินที่เราสร้างหลายร้อยล้านเราสร้างเวลาหลายเราใช้เวลาหลายๆปีในการสร้าง แต่เราสร้างทรัพย์สินด้วยทุนประกันชีวิตเนี่ยเราไม่ต้องใช้เวลาหลายปีเพียงแต่เรามีเงินเราก็สามารถสร้างทุนประกันเป็นร้อยล้านบาทเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็สามารถที่จะมี เงินเป็นร้อยล้านได้บวกกับทรัพย์สินที่เรามีก็เท่ากับมีเงินเพิ่มขึ้นนะครับให้กับทายาทเรานะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลข้อหนึ่งนะครับว่า ประกันชีวิตทำเท่าไหร่ ถึงพอครับ